ในที่สุดวันนี้ก็มีความชัดเจนนะครับเมื่อญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ของฝ่ายค้านที่นำโดยพรรคประชาชนนะครับแล้วก็ร่วมลงชื่อหลายพรรคด้วยกันทั้งบิ๊กป้อม นะครับพรรคพลังประชารัฐไทยสร้างไทยเป็นธรรมนะครับพรรคเล็กพรรคน้อยรวม การยื่นญัตติ ขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกแพทองธารแต่เพียงผู้เดียวนะครับซึ่ง ก็สวนกระแสก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวปล่อยหรือจะข่าวจากไหนไม่ทราบนะครับบอกว่า อาจจะ ถูกอภิปรายกัน รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายจะ 7-8 คนนะครับหลายพรรคอะไรทำนองนั้นแต่ว่า วันนี้ก็ จะบอกว่าพลิกเหนือความคาดหมายก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า ก็คงไม่มีใครคิดหรอกว่าจะอภิปรายเฉพาะตัวคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ แต่ประเด็นที่ไปดูญัตติอภิปรายเนี่ยนะครับเป็นหนังสือที่ยื่นต่อประธานและสภาเนี่ยนะครับ ก็กล่าวหาอันเป็นที่มาของการขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็ต้องบอกว่า รุนแรงทีเดียวนะครับโดยเฉพาะ การใช้คำว่านายกขาดภาวะผู้นำ ไม่มีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็ บริหารงานผิดพลาดในหลายเรื่องนะครับไม่ปฏิรูปกองทัพ นะครับเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งเรื่องยอมให้ผู้พ่อเนี่ยนะครับครอบงำวงการ ก็ ในภาพรวมก็ต้องบอกว่าเป็นข้อหาที่ค่อนข้างจะรุนแรงทีเดียวนะครับแล้วก็ ที่บอกว่ามันเป็นญัตติที่เหนือความคาดหมายเพราะว่า ข่าวก่อนหน้านี้เนี่ย ถูกจับตาเป็นพิเศษทันทีที่พรรคประชาชนจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจมีข่าวปล่อยออกมาเนี่ยว่า มันเป็นข่าวที่มาพร้อมกับข่าวคุณธนาธรผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเนี่ยนะครับ ไปดิวกับคุณทักษิณนู่นนี่นั่นเป็นระยะระยะอยู่เหมือนกันนะครับจนทำให้ หลายฝ่ายก็มองว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้อาจจะเป็นแค่เกมการเมืองเพื่อสลัด เคลียร์พรรคภูมิใจไทยหรือพรรค น้ำเงินนี่ออก นะครับและก็สร้างขั้วใหม่ในการตั้งรัฐบาลมีการปรับครม.จนอาจมีการเอาพรรคประชาชนหรือสีส้มเนี่ยเข้าไปบวกในรัฐบาลด้วยหรือเปล่า แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับว่าสายสัมพันธ์อันดีระหว่างคุณธนาธรกับ คุณทักษิณนะครับก็ มีดีลกันเป็นระยะระยะ ล่าสุดก็ไปฮ่องกงตอนเลือกตั้งใช่ไหมครับเมื่อปี66ก็อันนั้นเขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาไปจริงแต่ว่าคุยอะไรกันก็ไม่ได้บอกละเอียดนะครับ ก็เลยทำให้ถูกมองว่าเอ๊ะตกลงญัตติอภิปรายครั้งนี้จะเป็นการเล่นเกมซ้อนเกมหรือเปล่าเช่น รัฐบาลก็ต้องการเขี่ยภูมิใจไทยออกเพราะว่าความขัดแย้งในขณะนี้ก็ต้องบอกว่า พักรบชั่วคราวจะบอกว่าจูบปากเลยก็ยังไม่สะเด็ดน้ำขนาดนั้นเพราะว่า DSI ก็ยังไม่ล้มเลิกที่จะพยายามเข้ามาตรวจสอบ การฮั้วการเลือกตั้งการสรรหาสวเพียงแต่ว่าประชุมอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันลงมติไม่ได้เพราะว่า ดูมีการอภิปรายโต้แย้งกันอยู่วันที่ 6 จะมีการประชุมใหม่สำหรับบอร์ดคดีพิเศษ DSI ว่าจะรับเรื่อง ฮั้วสวเนี่ยนะครับเป็นคดีพิเศษหรือเปล่านะครับส่วนจะถูกยื้อไปหรือเปล่าหรือว่าจะลงมติวันนั้นเลย ก็ต้องดูอีกทีแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็เห็นว่าพรรค เพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยก็อาจจะพักรบกันชั่วคราวนะครับ แต่ประเด็นที่น่าคิดต่อก็คือเท่าที่ติดตามดูญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจก็นี่ฝ่ายค้านขอเวลา5วันนะครับ ทางสภาก็ยังไม่ได้กำหนดนะครับว่าจะเป็นวันไหนแต่ว่าทางรัฐบาลบอกว่าเหมือนจะพร้อม ให้มีการอภิปรายเนี่ยน่าจะประมาณสัก24 25 มีนาคมนะครับก็ปลายเดือน แต่ว่าสำคัญคือครั้งนี้อาจจะมากกว่าทุกครั้งแล้วใช้เวลาตั้ง5วันแล้วลองนึกดูนะครับ การอภิปรายนายกเนี่ยแต่เพียงผู้เดียวก็จริงนะครับเวลาโหวตเพียงผู้เดียวก็จริงนะครับ แต่นายกเนี่ยคือผู้นำรัฐบาลนะคือหัวหน้าคณะรัฐมนตรี ฉะนั้นเวลาถูกพาดพิงกระทรวงใดเนี่ยแน่นอนรัฐมนตรีก็ต้องถูกลากมาตอบด้วยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตร มหาดไทยพลังงานต่างประเทศแรงงาน นะครับกลาโหมนายกก็ต้องตอบนะครับซึ่ง มันก็น่าวิเคราะห์เหมือนกันว่าฝ่ายค้านเนี่ยมองเกมอะไรที่เราอาจจะต้องตีความมีอะไรซ้อนอยู่หรือเปล่าน่าคิดเหมือนกันนะครับสำหรับญัตตินี้นะครับถ้าผมวิเคราะห์ผมก็ต้องบอกว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว ตัวที่หนึ่งเนี่ย อันนี้เราไม่มีแหล่งข่าวนะแต่ว่า ญัตติครั้งนี้ขอเปิดอภิปรายนายกแต่เพียงผู้เดียวเนี่ย ข่าวแว่วมาว่ามีการลงมติในพรรคด้วย นะครับสุดท้ายออกมาเป็นผู้เดียว นะครับไม่ได้เอกภาพหรือเปล่าหรือว่ามีคนผู้ใหญ่ในพรรคไม่เห็นด้วยหรือเปล่าที่จะตีไป ใจกลางกล่องดวงใจของคุณทักษิณเลยหรือเปล่าเนี่ยมันน่าคิดนะครับเพราะว่าเวลาเปิดอภิปรายตั้ง5วันเนี่ย นะครับสำหรับ นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันก็ต้องไปโยงคุณทักษิณโยง ตระกูลชินวัตร ก็ต้องดูว่า น้ำหนักของฝ่ายค้านเนี่ย มีข้อมูลขนาดไหนอย่างไรอันนี้ต้องติดตามนะครับว่าเอาจริงเอาจังขนาดไหนแต่ว่าญัตตินี้มันทำให้คน ไม่น้อยที่อาจจะคิดว่าปาหีกันนะครับยืมมือพรรคส้มล้มน้ำเงินอะไรแบบนี้ก็อันนี้ก็เบาลงหรือแทบจะ สมมุติฐานแบบนี้แทบจะผิดเลยนะครับเพราะว่า ฝ่ายค้านก็ชัดเจนนะครับเขาจะยื่นอภิปรายนายกคนเดียวนะครับ นี่เป็น นกตัวที่หนึ่งนกตัวที่สองจากปืนนัดนี้เนี่ยผมคิดว่า ถ้าฝ่ายค้านทำการบ้าน ดีอภิปรายเชื่อมโยงให้เห็นภาพใหญ่หรือกระทั่งบทบาทคุณทักษิณที่ครอบครอง ลูกสาวตัวเองในฐานะนกอยู่ในขณะนี้แล้วก็เดินสายเหมือนเป็นนายกตัวจริงเนี่ยมันทำให้เกิดความเสียหายอย่างไรเนี่ย มันก็จะ ปัญหามันก็จะไม่ไปตกแค่คุณทักษิณมันจะกระทบกับสถานะความน่าเชื่อถือของ นายกอิงไปเลย นะครับแล้วก็ทำให้ บารมีความน่าเชื่อถือคะแนนนิยมที่เหลืออยู่ในขณะนี้เนี่ยก่อนเลือกตั้งใหญ่ปี 70 เนี่ย มันดำดิ่งลงไปจนอาจจะกลายเป็นกระทบต่อการเตรียมการเลือกตั้งใหญ่ก็ได้นะครับ และตัวที่3เนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นหมัดเด็ดเพราะว่า นี่ก็อาจจะเป็นการหาเสียงตั้งแต่เนิ่นๆสำหรับพรรคประชาชนเลยก็ได้นะครับเพราะว่าแคนดิเดตของ พรรคที่เตรียมเสนอตัวในการเลือกตั้งใหญ่ทั่วไปไม่ว่าพรรคส้มจะเสนอใครก็ตามเนี่ย แน่นอนเพื่อไทยก็ไม่มีอะไรพลิกโผแน่ก็คงต้องเป็นคุณ อุ๊งอิ๊งหรือแพทองธารก็ต้องถูกเสนอชื่อกลับมาอีกฉะนั้นวันนี้ถ้าการอภิปรายเนี่ยมันนำไปสู่การดิสเครดิตคุณแพทองธารเนี่ย ก็อาจจะทำให้การ ช่วงชิงกันระหว่าง2แคนดิเดตจากทั้งพรรคเพื่อไทยและก็พรรคประชาชนเนี่ย มันไม่สูสีกันพูดง่ายๆนะครับพรรคประชาชนอาจจะมีแต้มต่อ นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าการอภิปรายครั้งนี้เนี่ยนะครับมัน มีข้อมูลแค่ไหนอย่างไรแล้วก็ทำให้คนฟังทำให้ประชาชนเขาเห็นภาพแค่ไหนอย่างไรว่า มันจะเกิดความเสียหายภายใต้การนำของนายกแพทองธาร นะครับฉะนั้น นกทั้ง3ตัวจากปืนนัดนี้เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่ผมก็คิดว่า นี่เป็นเกมซ้อนเกมแผนซ้อนแผนแล้วก็เป็นเกมใหญ่ นะครับเป็นเกมที่นับ1วันนี้แต่ว่าหวังผลได้ปี2ปี3ปีด้วยซ้ำไปนะครับก็ต้องติดตามนะครับว่าสุดท้ายแล้ว การอภิปรายครั้งนี้จะบรรลุเป้าหมายทั้ง3ระดับหรือเปล่าสำหรับพรรคฝ่ายค้าน นะครับรวมทั้งเรื่องของการเมืองช่วงปลายมีนาถ้ามีการลงมติสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเนี่ย ถ้ามันบวกมีเรื่องผลสอบของชั้น 14 ออกมาจากแพทยสภาซึ่งว่ากันว่า ก็บอกว่าประมาณปลายมีนาผลสอบนี้จะออกมันจะทำให้ผลโหวตเนี่ยมันถูกไปโยงกับปัจจัยนอกสภา ด้วยหรือเปล่าจนเกิดพลิกผันทำให้พรรคร่วม แตกกันกลางสภาหรือเปล่านะครับในขณะนั้นก็เอาเป็นว่ามีนาเมษาในการเมืองไทยก็เข้าหน้าร้อน นะครับอุณหภูมิสูงปรี๊ดเลยล่ะนะครับก็คงต้องติดตามกันต่อนะครับ